สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับ เอฟ กันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Beauty วิทยา เอฟ เอฟ ไอ อ่ะเมื่อคราวที่แล้วได้ลงภาคหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือลิปจิ้มจุ่มสีสุภาพหน้าก็จะมาพูดถึงในภาคที่สองกันบ้างแล้วก็ในภาคที่สองกันบ้างแล้วก็คือว่าเป็นลิปเป็นแท่งแบบนี้นั่นเองเอฟแยกเป็นสองภาคเนาะจะได้แบบว่าดูให้จุใจกันเลยทีเดียวก็ยังไงไปชมกันเลยดีกว่าลิปแท่งแบบนี้เอฟมียี่ห้ออะไรกันบ้างไปชมกันเลย อ่ะแบรนด์แรกที่จะมาแนะนำนั่นเองก็คือเป็นแบรนด์นี้เลยเป็น Vodo City เอฟไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างเพราะเอฟได้มาในกลุ่ม Facebook ในขายเครื่องสำอางใน Facebook นั่นเองซึ่งเอฟได้เป็นเบอร์สีมาซึ่งสีสวยมากเดี๋ยวเอฟจะทาลงบนริมฝีปากแล้วก็ขึ้นรูปไว้ให้สักมุมไหนมุมหนึ่งทางด้านวิดีโอของเอฟละกันนะจ๊ะก็ packaging ก็สวยงามเลิศหรูมากคือเป็น magnetic แบบนี้นี่เป็น magnetic แบบนี้แล้วที่สำคัญคือเอฟซื้อมาแท่งละแค่เก้าสิบบาทเท่านั้นซึ่งเอฟมีอยู่สองสีแต่เอฟรู้สึกว่าสีเนี้ยมันดูแบบว่ารู้สึกว่าต้องถกแขนเสื้อในการ swatch แล้วเพราะว่าอันนี้ทำภาคแรกไปแล้วมันล้างไม่ออกก็คือว่าเป็นสีที่แบบ สุภาพน่าใช้คือลิปสติกอันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อครีมเป็นเนื้อครีมนะจ๊ะนี่สีจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่สีเป็นลักษณะแบบนี้เป็นลิปสติกเนื้อครีมไม่ได้เป็นเนื้อ matte ที่แห้งติดปากเป็นเนื้อครีมมันจะคล้ายๆอันนี้แต่มันอันไอที่เอฟทาไม่ใช่สีนี้เนาะก็มันจะเป็นสีลักษณะแบบนี้นั่นเองซึ่งมันจะเป็นลิปสติกเนื้อครีมที่ค่อนข้าง pigment ค่อนข้างแน่นแล้วค่อนข้างติดทนนานบนริมฝีปากด้วยเอฟรู้สึกว่ามันติดทนค่อนข้างนานแล้วที่สำคัญกลิ่นหอมด้วยนั่นเองถ้าใครหาซื้อได้ลองไปหาซื้อมาดูคือ packaging ก็หรูหราแล้วราคายังถูกอีกเอฟซื้อมาแค่เก้าสิบบาทเท่านั้นเองแล้วที่สำคัญเนื้อสีแน่นมากสีสวยมากเนี่ยเป็นสีชมพูแบบเนี้ยเอฟเป็นคนที่ชอบลิปสติกแนวโทนนี้มากขอบอกเลยคืออันนี้สวยงามมากจริงไงลองไปหาซื้อกันดูเนาะยี่ห้อ Voodoo City นั่นเองนะจ๊ะมาถึงยี่ห้อต่อไปกันบ้างเป็นอันนี้ packaging ก็เลิศหรูสวยงามอีกแล้วก็คือว่าเป็นยี่ห้อจากแบรนด์ Sivanna Color นั่นเองซึ่งเคยเป็น favorite ประจำเดือนของเอฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นลักษณะโทนสีแบบนี้อีกตามเคยข้อดีของมันคือกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนซูกัสอะกลิ่นเหมือนซูกัสเลยใครเคยกินซูกัสกลิ่นแบบนั้นเลยและที่สำคัญติดทนนานมากบอกเลยเอฟทายได้เช้าเย็นเย็นบอกเลยกินอะไรก็ถึงแม้จะกินแล้วมันจะหลุดออกไปเพราะว่ามันเป็น texture เนื้อครีมมันไม่ใช่เนื้อ matte มันเป็นเนื้อครีมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่กินอะไรแล้วมันก็จะต้องหลุดร่อนออกไปแต่ถึงแม้จะหลุดร่อนมันก็ยังมีความเป็นลิปสติกที่เราทาเหลืองเหลืออยู่ให้เห็นว่านี่นะคือลิปสติกที่ฉันทาอยู่ซึ่งอันนี้เอฟไม่แน่ใจมันคือเบอร์หกหรือเบอร์ห้าหรืออะไรไม่รู้คือ packaging มันไม่มีบอกแล้วอะคือกล่องเอฟทิ้งไปแล้วนั่นเองเนาะคือสีนี้เอฟชอบมากเอฟทาบ่อยมากอยู่พักหนึ่งที่ซื้อมาแรกๆคือทาบ่อยมากจริงสีจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ จะเข้มขึ้นมาจากเมื่อกี้นิดนึงก็จะออกเป็นติ่งม่วงๆชมพูอมม่วงๆคือมันดีงามมากคือแบบเหมาะแก่การทาในช่วงนี้มากๆเลยเพราะว่าสีสุภาพแถมกลิ่นหอมอีกต่างหากที่สำคัญติดทนนานไม่ต้องแบบว่าเติมปากระหว่างวันให้มันยุ่งยากเลยเนาะพกแท่งเดียวคือเอาอยู่จริงๆและแพคเกจจิ้งก็สวยงามเลิศหรูแบบนี้นั่นเองอันนี้เอฟซื้อมาจากตลาดนัดรถไฟราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอฟรู้สึกมันแพงมากเพราะเอฟสามารถหาซื้อได้ถูกกว่านี้ในแอป Shopee ในร้านค้าปกติราคาแท่งละไม่ถึงร้อยยังมีขายเลยยังไงลองไปหาซื้อกันดูเนาะมีหลายเฉดสีให้เลือกตั้งแต่อ่อนยันเข้มเลยทีเดียวนะจ๊ะ มาถึงอีกหนึ่งแบรนด์เนาะอันนี้เป็นแบรนด์ของเลมี่นั่นเองนี่เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เอฟมีเบอร์อะไรล่ะ คือมันไม่มีเบอร์บอกอะเป็นสี Ghost G O S E เป็นสี Ghost นั่นเองลักษณะจะเป็นแบบนี้ จะบอกว่าอันนี้ก็เป็นลิปสติกที่กลิ่นหอมอีกแล้วคือกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนซูกัสอีกแล้วตามเคยนะจ๊ะก็อันนี้ก็เป็นลักษณะโทนสีที่แบบออกชมพูมานิดคือออกชมพูมากกว่าสองสีนี้อันนี้มันจะเป็นออกชมพูอมแดงๆแต่อันนี้มันเป็นชมพูแบบชมพูเลยคือพอทาปุ๊บรู้เลยว่าฉันทาสีชมพูมานั่นเองเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้มันจะเป็นเนื้อออกครีมมากกว่าสองตัวนี้อันนี้มันจะเป็นครีมที่เนื้อแน่นมากแต่อันนี้เป็นครีมที่เนื้อมอยเจอไรเซอร์คือทาลงบนริมฝีปากแล้วเนื้อสีไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นเนื้อสีจะออกเป็นแบบเนื้อมอยเจอร์บนริมฝีปากทาแล้วก็สบายปากไม่แห้งไม่ matte ติดปากนั่นเองและที่สำคัญคือกลิ่นมันหอมอย่างที่บอกไปแล้วแต่ข้อเสียมันคือมันเป็นเนื้อมอยแบบนี้ทาลงไปแล้วเวลากินอะไรมันก็หลุดร่อนได้ง่ายกว่าเจ้าสองตัวนี้ที่เป็นเนื้อค่อนข้างจะเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างจะแน่นสักเล็กน้อยเนาะก็ใครชอบเนื้อแบบไหนก็ลองไปหาซื้อกันดูเอฟไม่แน่ใจว่าเขามีทั้งหมดกี่สีอันนี้แบรนด์ส่งมาให้เอฟได้ทดลองใช้ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมีกี่สีเพราะเขาส่งมาให้เอฟสีเดียวนั่นเองเนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยประมาณนี้แหละเอฟไม่แน่ใจยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูนะ Eve and Boy น่าจะมีขายแล้วก็มีทางด้าน Facebook Fanpage ของเขาด้วยถ้าเอฟไม่ลืมเดี๋ยวเอฟทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะก็เป็นลักษณะแบบนี้เป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์นะจ๊ะ ต่อไปเป็นแบรนด์ที่สี่กันบ้างอันนี้เป็นแบรนด์ของ Maybelline ในลายของ Color Show นั่นเองซึ่งเอฟนำมาเสนอคือว่าเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ Pink Pearl นั่นเองนะจ๊ะก็เป็นลักษณะแบบนี้จะบอกว่าอันนี้ก็กลิ่นหอมอีกแล้วกลิ่นซูกัสเลยจะบอกว่าส่วนใหญ่เอฟเป็นคนที่มีลิปสติกค่อนข้างมีกลิ่นหอมนั่นเองก็อันนี้เห็นถ้าเห็นลักษณะจะเห็นว่าเอฟใช้ไปแบบเยอะมากค่อนข้างเยอะมากแล้วได้มาแรกๆคือใช้บ่อยมากอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบว่าเนื้อครีมออกเนื้อมอยเจอไรเซอร์อีกแล้วแต่จะเป็นลักษณะสีเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เป็นลักษณะแบบนี้สีมันจะเข้มขึ้นมากว่าเจ้าเลมี่นิดนึงจะเป็นออกโทนค่อนข้างนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์ไม่ได้เป็นเนื้อครีมแน่นเหมือนสองสีบนอีกตามเคยเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์ที่ทาลงบนริมฝีปากแล้วค่อนข้างจะสบายแต่ก็ที่เคยบอกกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าถ้ามันเป็นเนื้อมอยมันจะไม่ทำให้ติดแน่น บนริมฝีปากได้นานมันก็ต้องเวลากินอะไรแล้วก็ต้องคอยเติมอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แต่ถ้าใครแบบเป็นคนปากแห้งก็ค่อยก็มักจะชอบลิปสติกที่เป็นเนื้อม้อยแบบนี้มากกว่าเพราะมันไม่ทำให้ปากแห้งปากตึงปากลอกไม่ทำให้แบบว่าดูปากไม่สวยนั่นเองและเอฟเป็นคนที่ปากแห้งมากก็เลยจะชอบลิปสติกที่เป็นค่อนข้างจะเป็นเนื้อม้อยแบบนี้มากกว่าจะมีลิปสติกที่เป็นเนื้อแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะซะมากกว่าจะเป็นเนื้อครีมกับเนื้อม้อยเยอะมากกว่าแต่ถ้าเป็นเนื้อ matte เอฟจะไม่ค่อยมีลิปสติกแบบนั้นเพราะเอฟเป็นคนที่ปากแห้งลอกได้ง่ายมากเลยจะไม่ค่อยชอบเนาะซึ่งอันนี้รู้สึกว่าสีมันเหมาะแก่การแต่งไปทั้งงานบุญงานบาปแต่งไปได้หมดเลยคือสีมันสวยจริงๆอันนี้เอฟซื้อมาในช่วงปีใหม่เลยซื้อมาเป็นปีแล้วล่ะอันเนี้ยตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้วแล้วซื้อมาจาก Eve and Boy ตอนช่วงมันลดราคาหรือแปดสิบเก้าหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละเอฟจำไม่ได้แล้วยังไงลองไปหาซื้อกันดูในไลน์ของ Color Show มีหลายสีให้เลือกสรรแล้วก็ในรุ่นของ Maybelline มีหลายรุ่นมากที่เป็นสีสุภาพแต่เผอิญเอฟมีอยู่สีเดียวนั่นเองก็เลยเอามาโชว์ให้ได้ดูสีเดียวเนาะก็เป็นสีสุภาพแบบนี้ทาได้ทุกวันสวยงามนะจ๊ะต่อไปก็เป็นลิปสติกอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเนื้อม้อยเหมือนกันซึ่งอันนี้เป็นของ Revlon เป็นรุ่น Color Burst นั่นเองซึ่งเอฟมีอยู่หนึ่งสีซึ่งเป็นสีที่ชื่อว่า Truffle ซึ่งเป็นสีออกชมพูไม่ใช่ออกชมพูออกน้ำตาลอมชมพูที่สวยมากแต่เผอิญว่าเอฟใช้หมดไปแล้วก็เลยไม่มีมาพูดให้ดูในคลิปนี้แต่สีนั้นเอฟชอบมากจริงเอฟมีสีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีเป็นสีศูนย์แปดศูนย์ Strawberry Shortcake นั่นเองซึ่งอันนี้ก็เป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์อีกตามเคยแบบเนื้อสีไม่ได้แน่นไม่ได้อะไรคือเป็นแบบออกแนวก็คือว่า Revlon ในรุ่น Color Burst ของเขาอ่ะมันจะเป็นรุ่นในการให้ความชุ่มชื้นบนริมฝีปากเป็นรุ่นที่แบบเป็น moisture เงี้ยดูเนี่ยถ้าดูในลักษณะสีแล้วจะแบบเห็นป่ะเห็นความชุ่มชื้นของมันไหมคือมันจะให้ความชุ่มชื้นแบบเยอะมากเนื้อสีไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นจะเป็นแบบเนื้อกึ่ง balm ๆเนี่ยเนื้อกึ่ง balm ประมาณนี้เนี่ยจะออกเป็นชมพูซึ่งมันเป็นชมพูอ่อนกว่าของเลมี่นะถ้าเทียบดูแล้วอ่ะมันจะเป็นชมพูเลยคือชมพูบาร์บี้เลยคือทาแล้วไม่ได้มีความติดแน่นทนนานอะไรเลยคือทาแล้วกินอะไรก็หลุดติดแก้วติดนู่นนี่ออกไปหมดเลยก็จะต้องคอยเติมระหว่างวันแต่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบทาอะไรที่แบบที่เอฟเคยบอกแล้วเป็นคนปากค่อนข้างแห้งอะไรแบบนี้ก็คงจะชอบอันนี้แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบเติมปากระหว่างวันบ่อยๆก็คงจะไม่ชอบรุ่นนี้แต่เอฟขอแนะนำสำหรับคนที่ปากแห้งเลยคือมันดีมากจริงอันนี้เอฟซื้อมาช่วงลดใน EVEANDBOY เหมือนกันเหลือแท่งละหนึ่งร้อยมั้งเอฟจำไม่ได้แหละประมาณนั้นนั่นเองก็เป็นลักษณะสีแบบนี้คือเป็นแบบชมพูบาร์บี้เลยคือมีความเป็นมอยเจอไรเซอร์อยู่ในตัวเยอะมากไม่ได้ติดทนอะไรเลยเนาะเราก็ขยับมากันในแบรนด์ของที่แบบว่ามีความติดทนค่อนข้างจะเล็กน้อยเนาะก็มาพูดถึงในของอันนี้ก็เหมือนกันเป็นของ Revlon ซึ่งรุ่นซึ่งใน packaging อันนี้มีอยู่สองอันด้วยกันเนาะอันนี้เป็น Pink Silver หรืออะไรสักอย่างอ่านไม่อ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะเป็นเบอร์แปดหนึ่งศูนย์นั่นเองเป็นเนื้อ shine เป็นรุ่น shine นั่นเองเป็น Revlon Super Lipstick นั่นเองในรุ่นของรุ่น shine นั่นเองซึ่งเอฟมีอยู่สองรุ่นด้วยกัน ซูเปอร์ลิปสติกเอฟจะมีอยู่สองรุ่นด้วยกัน คือเนื้ออันแรกเป็นเนื้อ shine เป็นเบอร์แปดหนึ่งศูนย์เป็น Pink Cell Cell อะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งอันนี้ เป็นเนื้อ shine อย่างที่เขาบอกนั่นแหละ เป็น shine มาก บอกเลย shine มาก shine ที่แบบ อันนี้เอฟได้มาในวันเกิดเมื่อปีที่แล้วเพื่อนซื้อให้นั่นเองก็ไม่แน่ใจว่ามันราคาเท่าไหร่ คือมันเป็นเนื้อ shine สามารถแทนทาแทนลิปมันได้เลยอะอะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่าอะคือแบบ คืออันนี้จะถึงข้อศอกแล้วจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะสีแบบเนี้ย เนี่ย คือมันบางมาก มันเนื้อ shine มาก คือเม็ดสีไม่ได้แน่นไม่ได้อะไรเลย เหมือนเดิมไม่มีความติดแน่นทนนาน คือแบบว่ากินอะไรก็ลบเลือนไปตามกาลเวลาของมันเลย คือกินอะไรก็หลุดนั่นเอง เพราะว่ามันดูเนื้อสีมันบางมากจริงๆ มันแบบว่าไม่มีอะไรเลย ก็เหมาะเหมือนเดิมเหมาะแก่การที่คนที่อยากบำรุงริมฝีปาก อยากทาลิปที่แบบสีน้อยๆ อยากให้ปากดูสุขภาพดี สีละเลื่อละเลื่อ ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าฉันทาลิปสติกมานะ เหมาะกับคนแบบนั้นมากกว่า แล้วก็ เหมาะกับคนที่ปากแห้งปากลอกได้ง่าย หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าปากค่อนข้างจะตกร่องอะไรเงี้ย อันนี้ทาแล้วรอดเลย คือแบบมันเป็นเนื้อ shine ๆสามารถทาแทนลิปมันได้เลย มีสีหน่อยๆ สุขภาพดีเนาะ เหมาะแบบใสๆแบ๊วๆวัยมหาลัยอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ มาอีกหนึ่งรุ่นที่เอฟมี ซึ่งเบอร์นี้เป็น รุ่นของเนื้อครีมนั่นเอง เป็นสี เป็นเบอร์ สี่หนึ่งห้า Pink in the Afternoon นั่นเอง ซึ่งสีนี้เป็นสียอดฮิตของเลฟลอนเขานั่นเอง ใครจะต้องมีทุกคนก็คือว่าเป็นสีที่แบบ ทุกคนจะต้องมีสีนี้ บอกเลย เอฟว่าทุกคนจะต้องมีสีนี้ในกุอยู่หนึ่งแท่งนั่นเอง สีจะเป็นลักษณะแบบนี้ สวยมาก เอฟชอบมากบอกเลยอันนี้จะเป็นเนื้อครีมนะ เป็นรุ่นของเนื้อครีมนี่ สีเป็นลักษณะแบบนี้ สวยมาก สุภาพมาก แล้วคือ มันไม่มีกลิ่นนะ เป็นลิปสติกที่ไม่มีกลิ่น ก็อย่างที่บอกแล้ว เป็นเนื้อครีมไม่ใช่เนื้อ matte ก็มันเนื้อครีมมันจะติดทนกว่าเนื้อ shine สักเล็กน้อย แค่เล็กน้อยนะ เพราะมันเป็นเนื้อครีมยังไงมันก็ต้องหลุดร่อน เพราะว่า มันมีความ shine อยู่ในตัวของมันนั่นเอง แล้วก็ ถ้า จากจะแบบให้มีลิปสติกอยู่อยู่บนริมฝีปากตลอดทั้งวันก็พกไปเติมระหว่างวันเอาเนาะ แต่เอฟชอบสีมันมากบอกเลยเนี่ย ตอนเอฟได้มาใหม่ๆนะเอฟทาทุกวันจริงๆ คือมันสุภาพทาได้ทุกงาน งานแต่งงานบุญงานบวชงานนู่นนี่นั่น คือทาไปได้ทุกงานจริงๆ คือมันสุภาพจริงๆ และที่สำคัญเลฟลอนเนี่ยมันราคาไม่แพงด้วยอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นแหละ อันนี้เอฟซื้อมาตอนช่วงมันลด อันนี้เอฟซื้อมาจากในเว็บช่วงที่มันลดก็เหลือแค่ประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละ ประมาณนั้นเนาะ ก็คือชอบมากจริงๆ คือบรรดาลิป ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้เอฟชอบลิปสติกแท่งนี้มากบอกเลยชอบมาก ลองไปหาซื้อกันดูเอฟขอแนะนำเลยเบอร์สี่หนึ่งห้าเนาะ มาถึงลิปสติกสามแท่งสุดท้ายกันแล้วก็อันนี้เอฟก็คิดว่าทุกคนจะต้องมีลิปสติกยี่ห้อนี้อยู่ในกุ ไม่แท่งก็ต้องสองแท่งบอกเลย เพราะว่ามันลดอยู่ที่วัตสันแบบบ่อยมากเลยแท่งละร้อยแท่งละร้อยบ่อยมาก ก็คือว่าเจ้าตัวนี้เลยเป็นของ โฟร์ ยู ทู คือ Lipaholic นั่นเอง ซึ่งสีที่เอานำมาแนะนำวันนี้เป็นสีของพี่เมอานั่นเอง เป็นสีออกแบบ coral coral อมน้ำตาลน้ำตาลส้มๆหน่อยนั่นเอง เป็นลักษณะแบบนี้ นี่เป็นสีแบบนี้ อันนี้ก็สวยสุภาพไปได้ทุกงาน งานบุญงานบวชงานบาปงานแต่งงานอะไรไปได้หมดเลยทุกงานดูสุภาพมากสวยมากมันจะออกเป็นแบบ ชมพูอมน้ำตาลน้ำตาลเป็นนูดๆหน่อยเนาะ อันนี้เป็นในรุ่นของบล็อกเกอร์นั่นเองที่ออกมา อันนี้เป็นสีของพี่เมอาคือ number สิบหกนั่นเอง คือเอฟชอบมาก มันเป็นเนื้อครีมแบบของ Revlon นี่แหละ แต่เอฟรู้สึกว่าเนื้อของ Revlon อ่ะมันแน่นกว่าเจ้าตัวของ โฟร์ ยู ทู ตัวนี้ เอฟรู้สึกว่าตัวของ โฟร์ ยู ทู ตัวเนี้ยสีมันไม่ได้แน่นเท่ากับ Revlon แต่บอกว่าทาได้ไหมคือทาได้ แต่มันก็ต้องพกไปเติมระหว่างวันเหมือนเดิม เพราะมันเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างจะไม่ได้ติดแน่นทนนานอะไรเลยนะจ๊ะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูมีหลายสีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมาย สีอ่อนสีเข้มสีกลางมีหมดเลยแล้วคือมันเป็นในช่วงโปรโมชั่นบ่อยมากแท่งละร้อยบ่อยมากบอกเลยมีแบบ บ่อยมากแท่งละร้อยตามวสันต์ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูเนาะเป็นของรุ่น Lipaholic แบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ มาถึงสองแท่งสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งลิปสติกอันนี้เอฟก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถ้าใครไม่มีอยู่ในกุเป็นไปไม่ได้แน่นอน พูดถึงลิปสติกต้องมีเจ้าแบรนด์นี้อยู่ในกุแน่เลยก็คือของ Wet n Wild นั่นเอง เอฟมีมาแนะนำสองสีด้วยกัน ซึ่งสีแรกเป็นสีที่ฮิตฮอตฮิตมากคือ เก้าศูนย์สาม ซี อืม Just Peachy นั่นเอง ซึ่งเป็นสีที่แบบว่ายังไงอะซึ่งเป็นสีที่เอฟเห็นทุกคนต้องมีต้องฮิต พอพูดถึง Wet n Wild แล้วทุกคนจะ Just Peachy มาก่อนเลยก็เป็นลักษณะแบบนี้ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Just Peachy ก็คือเป็นสีออกพีชๆแบบนี้นั่นเอง คือสวยงามมาก คือทาไปได้ทุกงานอีกตามเคย แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยถึงมันจะเป็นเนื้อครีม แต่มันก็มีความ matte อยู่ในตัว เขาบอกกันว่าลิปสติกของ Wet n Wild มีความ matte แห้งลอกนะ แต่สำหรับเอฟรู้สึกว่าเอฟซื้อมาใช้แล้วมันไม่ได้มีความ matte ขนาดนั้น ตอนแรกเอฟไม่กล้าซื้อมาใช้เพราะเอฟคิดว่าเอฟเป็นคนปากแห้งมาก มันไม่เหมาะแก่การที่ใช้ลิปสติกที่เป็นเนื้อค่อนข้าง matte เอฟก็เลยไม่กล้าซื้อมาใช้ พอเอฟเห็นในแอป Shopee มันลดราคาเหลือถูกมากก็เลยลองสอยมาใช้สองสีเลยก็รู้สึกว่าพอใช้แล้วรู้สึกชอบมากเกินคาด คือรู้สึกดีใจนะที่ตัวเองซื้อมาลอง เพราะว่าได้ลองลิปสติกที่ราคาถูกและดี คือมันเป็นเนื้อแบบว่าเป็นเนื้อครีมที่ไม่ได้แห้งอย่างที่ใครเขาบอกไว้เลย เขาบอกว่ามันแห้งลอกใช่ไหม แต่สำหรับเอฟใช้แล้วเอฟรู้สึกว่ามันไม่ได้แห้งขนาดนั้น มันแบบเนื้อครีม คนปากแห้งปากลอกสามารถใช้ได้เนาะ ไม่ได้มีความแบบ matte แห้งลอกเหมือนอย่างที่ใครเขาลือเอาไว้นั่นเอง เอฟรู้สึกว่าเอฟซื้อมาเลยไม่ผิดหวังจริงๆ แต่ข้อเสียมันคือ packaging เห็นไหมคือมันเลอะมาก เลอะมากแล้วคือนี่แตกไปเรียบร้อยแล้ว พอแตกปุ๊บทุกอย่างระเนระนาด เละเทะไปหมดแล้ว แต่คือมันก็ถูกอะบางร้านเอฟซื้อมาแท่งละไม่ถึงร้อยนะ อันนี้ซื้อมาแปดสิบเก้าบาทเท่านั้น คือเอฟเขาบอกเลยให้ไปแนะนำถ้าใครอยากได้ลิปสติกถูกและดี ขอแนะนำ Wet n Wild เลยมีสีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายออกมาใหม่หลายรุ่นแล้วด้วย ก็ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูเนาะแต่ ถ้าใครไม่มายเรื่อง packaging แล้วก็กลิ่นที่ค่อนข้างจะสังเคราะห์เอฟขอแนะนำเลยเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบ packaging แล้วก็แบบไม่ชอบความ matte มันสักเท่าไหร่ก็ไปลองยี่ห้ออื่นเอา แต่เอฟเขาบอกไว้ว่ามันไม่ได้ matte อย่างที่คิดเลย คนปากแห้งสามารถทาได้ มาอีกหนึ่งสีของ Wet n Wild เป็นแท่งสุดท้ายที่จะนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้กันแล้วก็คือว่าเป็นเบอร์ เก้าศูนย์สี่ บี สี Rosebud นั่นเองจะบอกว่าสีนี้เอฟชอบมากที่สุด นี่ลักษณะเป็นสีแบบนี้ สีสวยมากคือสีที่เอฟทาอยู่บนริมฝีปากนี้นั่นเอง คือชอบมากชอบที่สุดแล้วคือ Wet n Wild เอฟมีแค่เอฟมีอยู่หมดสามสีแต่อีกสีหนึ่งเป็นสีโคโลซึ่งสีแจ๊ดมากก็เลยไม่ได้นำมาแนะนำนั่นเองสามสีที่เอฟมีอยู่ของ Wet n Wild เอฟชอบสีนี้มากที่สุดบอกเลยเอฟทาแบบเนี้ยทาจนจะหมดแล้วเหลือแค่นี้แล้วอะคือชอบมากจริงๆคือแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยเนี่ยคือทาแล้วเอฟรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเอฟเลยรู้สึกว่าเอฟทาเลยมั่นใจในการทาเอฟรู้สึกว่าผิวสองสีอย่างเอฟทาสีนี้แล้วรู้สึกมั่นใจว่าเออมันทาได้ทารอดนั่นเองก็เลยแบบ ชอบมากจริงๆก็เป็นลักษณะแบบนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะก็ประมาณนี้นั่นเองเอฟขอแนะนำเลยสำหรับสี Rosebud อ่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสิบสีนี่ swatch ให้ดูกันเห็นเห็นจ่าๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเอฟจะขึ้นรูปให้ดูทางด้านใดด้านหนึ่งของวิดีโอด้วยว่าเอฟทาออกมาแล้วเป็นยังไงก็เป็นลักษณะแบบนี้มีทั้งเนื้อครีมเนื้อแบบว่าเนื้อ moist ที่เอฟไม่มีเนื้อ matte เลยเพราะว่าเป็นคนปากแห้งบอกแล้วเป็นคนปากแห้งมากก็เลยจะไม่ค่อยมีลิปสติกเนื้อ matte ให้ได้พูดถึงให้ฟังกันนั่นเองก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่าส่วนใหญ่เป็นเนื้อครีมนั่นเองก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันก็เป็นภาคสองในหมวดของแบบว่าลิปสติกเป็นแท่งหมุนๆกันเนาะก็เอฟก็ขอฝากทั้งสองภาคไว้ด้วยละกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์แต่แก่ทุกๆคนที่กำลังตามหาลิปสติกสีสุภาพในช่วงนี้อยู่แล้วก็เป็นของที่ราคาถูกไม่แพงเลยเป็น drugstore ทั้งนั้นเลยไม่มี high-end เลยเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันยังไงขอฝากช่องทางนี้ไว้ด้วยละกัน Saranya จุด ffi มี Instagram กับ Twitter ด้วยใครไหนช่องทางไหนสามารถให้พูดคุยกันได้มี Facebook Fanpage และด้วยชื่อเดียวกับช่องทางนี้เลย Saranya จุด ffi ยังไงวันนี้เอฟขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องทางนี้ของเอฟกันด้วยจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่เอฟอัปโหลดลงเนาะก็ ฝากติดตามชมกันด้วยว่าวิดีโอหน้าเฮ้ยจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายหวังว่าจะชอบกันนะ